สวัสดีครับผมแม่พี่น้องปองปายสุภูสุคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับผมสวัสดียามเช้าอยู่ที่โกดังอุบลสายัณต์ซาวด์หนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับฝนตกดินครับช่วงนี้ครับ ฝนตกดินลินครับช่วงนี้ เออระวังนะครับเด้อไฟออกการออกงานฝนตกครับช่วงนี้ ฝนตกฟ้าร้องลม พายุโซนร้อน อ่าระมัดระวังกันนะครับเด้อสำหรับ เวทีใหญ่เวทีหมอลำมูครับช่วงนี้อันตราย อ่าครับถ้าชมบรรยากาศที่โกดังสายัณต์ซาวด์ราว นะครับก็ช่วงนี้ก็เริ่มงานเริ่มบางลง ทีมงานทุกหน่วยทุก เวทีทุก ขั้นแห่ก็นี่ครับเริ่มเข้าบ้าน เข้าซองล่างรถล่างล่าตามระเบียบครับนี่ครับ ไผหอดโกดังก็ต้องล้างรถไว้ อ่า ตามระเบียบตามระเบียบพักโอ้โมแมน ฮะ
ระเบียบอยู่ไสมื้อนี้คือว่าตามระเบียบ
โอ้ตามระเบียบระเบียบบ่รู้เด้อโอ้ระเบียบวัฒนศิลป์บ่อยู่ไสระบ่จักเอาอ้าย นี่ครับคือล้างรถตามระเบียบบ่แม่นไปเบิ่งระเบียบเด้ครับ คือไผมาฮอดก็ต้องล้างรถครับนี่ อากาศที่โกดัง นี่ครับฝนตกอันนี้บ่แม่นน้ำท่วมบ่แม่นฝนตกแล้วครับบ่ล้างรถดอก แต่ก็ฝนตกอยู่ดินๆเมื่อคืนนี้ในยามตอนนี้ก็ตกดินอยู่ครับ อืมครับ ทีมงานทุกหน่วยก็เริ่มเข้าบ้านเข้าซ่องกันนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็สิเริ่มสิเบิดงานแน่พุ่นน่ะมีงานแน่ก็อีกพุ่นน่ะบุญบั้งไฟ ฮะ บ่บ่มีงานแล้วครับรอแต่งานไล่สด กลุ่มปิดนาริตะไล่ครั้งที่ร้อยสิบสองกักมือไรดอกเพิ่นตะบอกมือบอกเว้นอยู่ เออรองานเนี่ยนอน รอยืนรออยู่ นี่ล่ะอยู่โกดังสายัณต์ซาวด์นี่ล่ะบ่ไปไสมาไสหรอก เดินมาล่ะก็เดินไปเดินไปก็เดินมาเบิ่งเขาออกเบิ่งเขาเข้านี่ล่ะ เพราะว่าเจ้าของบ่มีงานเนาะ เออเบิ่งแต่ มาอื่นเขาออกกันก็บ่เป็นหยัง เพราะนั้นยามมีก็จังไป ช่วงนี้ก็ทีมงานก็ไปหารับจ้าง ไปเรื่อยๆหม่องใดนี่หม่องจ้าง ก็ไปครับก็สั่ง หางุมหอยเนี่ยคือจันขาวก็หางุมหอยช่วงนี้ เนี่ยไผบ่มีงานก็นอนอยู่นี่ครับอยู่ โกดังสายัณต์ซาวเรานี่นะ นอนตามแจตามมุมแล้วแต่ไผมักไผโอ้บ่มีเว้ย หาที่พักสบงสบาย
พี่แตกใครหรอพี่พี่แตกอยู่แล้ว
ฮะ
พี่พี่ไม่แตกอยู่
หมอโทรศัพท์บ่
โอ้ของพ่อแม่เราไหน
โอ้ย
ไอ้ผู้หายพ่อแม่
เฮียอ้วนน้อยสาม เฮีย
ว้าย
เฮียอ้วนเฮียอ้วนคนจะตื่นครับเฮียอ้วนน้อยสามน้อยสามพึ่งเข้าบ้านโอ้งานหลายครับ งานช่วงสงกรานต์หลังสงกรานต์ก่อนสงกรานต์ก็หลายเออ ได้เวลาเวลาเข้าบ้านกันแล้วคือเบิดงานก็เริ่มห่างลงเรื่อยๆแล้วครับเนาะ อ่าก็บ่เป็นหยังครับช่วงเข้าหน้าฝนเข้าพรรษาเนี่ยก็เริ่มบางลง เออ นะครับบรรยากาศยามเช้าที่โกดังสายดินเศร้า นะครับ ฟ้ากะ ครึมๆฝนตกดินนิดๆน้อยๆฝนตกบ่แห้ง นี่นะครับ โซเฟอร์มาโกดังก็ต้องล้างรถ อ้าวทำเตาดิเตาไปเฮ็ดงานแล้ว ครับบรรยากาศที่ โกดังเรา ยามเช้า ครับเพราะว่าบ่ได้ไปไสมาไสกับอยู่ตอนนี้นะครับอยู่เฝ้าโกดังนี่น้ำเขานี่ล่ะอยู่เฝ้า รอมือการมืองานอ่าจักมือใดละมือ มือใดก็มือนั้นละจังสิได้ไป โอ้เอา เอาม่วงบ่เอาโลดครับเอาม่วงเอาม่วง พูดอยู่โต๊ะก็หลายนะเต๋าอาจารย์พันธุ์เพิ่นเอามาให้น่ะจังบ่ได้ขึ้นน่ะมันเป็นม่วงแบบนี้ให้กันเพิ่นเอาให้วานนี่ เออเพิ่นเอามาฝากเอ้ยไปวางรถอ่ะ นั่นสองถุงพุ่นม่วงแล้ว ไม่ค่อยกินแล้ว อ่านี่ครับ นี่ครับทีมงานกะบ่มีงานกะอยู่ ร่วมตัวกันอยู่โกดังเออ ไปมาหาสู่ กันนี่แหละครับ ยามว่างกะ พอไปไสครับกินเหล้ากันแน่ นะครับ อ่ะจังไรก็รอติดตามชมครับ ว่า วันที่เท่าไรจังสีมีงานไล่ของ นาริตาไล่ครั้งที่ร้อยสิบสองเนาะครับเนาะผมก็รออยู่ครับ วันมือไรก็จะขนของไปพุ่นละกันบอกมือมากเนาะครับเนาะก็สิไปก่อนอยู่แล้วล่ะไปตั้งเวทีเครื่องเสียงตั้ง เฮ็ดระบบไว้ก่อนเนาะครับเนาะเอาไว้ซ้อมน้ำแน่ อ่ะขอบคุณทุกคนครับที่รับชมคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผมคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่เด้อเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ